สวัสดีครับ MC Ford ครับ วันนี้ MC Ford อยากไปครับ EP 2 วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวครับ วันนี้จะไปทำงานครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วว่าอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่นอกเหนือจากการเป็นพิธีกรเป็นผู้บรรยายกีฬานะครับ ผม มีอาชีพหลักคือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งปัจจุบัน สังกัดอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมา 2 หัวทะเลนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าการไฟฟ้าหัวทะเล แผนกก่อสร้างนะครับ ปัจจุบันเป็นพนักงานช่างระดับ 6 นะครับ วันนี้ผมมีโปรเจกต์ครับในการเป็น งานระดมทีมนะครับ เพื่อช่วยการปรับปรุงระบบจำหน่ายให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆ คือระดมทีมมาดับไฟเพื่อที่จะปรับปรุงระบบมาแหละนะครับ วันนี้ก็ได้รับ ความร่วมมือจากพี่ๆน้องๆหลายๆการไฟฟ้านะครับ ประมาณเกือบ 20 ทีมนะครับในการมาทำงานร่วมกันในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากเป็นงานที่มีระยะทางค่อนข้างยาวนะครับ วันนี้เกือบ1 กิโลนะครับในการทำงาน แล้วก็ ดับไฟด้วยนะครับ เพื่อแบบไม่ให้แบบผู้ใช้ไฟเขา เดือดร้อนหลาย ๆ ครั้งอ่ะคือดับครั้งหนึ่งก็อยากให้ได้ปริมาณงานเยอะๆนะครับ เลยทำให้ต้องแบบเรียกทีมมาหลาย ๆ ทีมเพื่อช่วยกันทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่หน้างานกันครับว่าวันนี้งานจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนแล้วก็จะรอดจากฟ้าฝนหรือไม่นะครับ <laughs> ช่วงนี้พายุเข้าอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ ยังไม่รู้เลยวันนี้จะรอดไม่รอดนะ โอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานครับ นี่ก็เป็นจุดที่เราจะ ปฏิบัติงานกันวันนี้นะครับ ก็ ในส่วนของการดับไฟเพื่อปฏิบัติงานเนี่ยหลักๆ ก็จะมีอยู่2เหตุผลนะครับ เหตุผลแรกก็คือดับแบบฉุกเฉิน คือมีอุปกรณ์ชำรุด เช่น อุปกรณ์ของทางการไฟฟ้าเองก็ดี หรือว่ามีเหตุ ขัดข้อง เช่น ต้นไม้ล้มทับเสารถชนเสาอะไรเงี้ยครับ ต้องดับฉุกเฉินนะครับ เพื่อที่จะ ปฏิบัติงานนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลก็คือ ดับแบบมีแผนนะครับ เช่นงานของผมในวันนี้เนี่ยคือมีแผนก็คือต้องแจ้งล่วงหน้าผู้ใช้ไฟก่อนอย่างน้อย 15 วันนะครับ เพื่อที่จะ เริ่มปฏิบัติงานนะครับ เพราะว่าจะได้ให้ผู้ใช้ไฟที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเตรียมตัวนะครับ ที่จะ รับการดับไฟนะครับ ถามว่าปรับปรุงเพื่ออะไรนะครับ ก็หนึ่งก็คือเพื่อรองรับการใช้ไฟที่เพิ่มมากขึ้น ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำให้การจ่ายไฟเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้น นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ไฟดับน้อยลงนะครับ เพราะว่าไฟดับก็มีหลายเหตุผลหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับงานก็คือจะรื้อถอนอุปกรณ์หัวเสารวมถึงสายที่ท่านเห็นอยู่ด้านบนสุดนะครับ ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ติดอุปกรณ์ชุดใหม่นะครับ เป็นรูปคล้ายๆปอปลานะครับ แล้วก็พาดสายใหม่นะครับ ซึ่งสายเดิมเนี่ยเป็นสาย ชนิดเก่านะครับ ซึ่งเราจะพาดสายแบบใหม่ เข้าไปนะครับ2วงจร2เส้น6เส้นนะครับทั้งหมดนะครับวงจรละ3เส้นนะครับเพื่อรองรับการใช้ไฟที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนปฏิบัติงานครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนนะ
ซึ่งหลังจากทีมงานมาพร้อมกันแล้วนะครับ เราจะต้องทำการ KYT ครับหรือว่า Kiken Yoshi Training หมายถึงการวิเคราะห์นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีจุดเสี่ยงจุดอันตรายใดๆบ้าง ในการปฏิบัติงานนะครับ เพื่อเน้นย้ำให้กับผู้ปฏิบัติงานนะครับ ได้คำนึงถึงเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเองครับ ในส่วนของผมครับ ซึ่งเป็นช่างควบคุมงานครับ ก็จะดูภาพรวมทั้งหมดครับ คอย service ในส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือต่างๆนะครับ จนกว่างานจะแล้วเสร็จครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทีมงานก็เริ่มปฏิบัติงานครับ หลังจากที่เราดับไฟนะครับบริเวณจุดเริ่มต้นงานนะครับ กับจุดสิ้นสุดงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรครับในการทำงานวันนี้ครับ ก็มีหลายทีมครับที่มาร่วมงานกันครับ เพื่อให้งานสำเร็จไวที่สุดครับ ดูท้องฟ้าครับ วันนี้อากาศขมุกขมัวทั้งวันครับ กลัวว่าฝนจะตกเลยต้องรีบดำเนินการครับ เวลาผ่านไปประมาณ 5 ชั่วโมงครับ ก็เริ่มทำงานกันประมาณ 9:30 น.นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงครับบ่าย 2 โมงกว่าๆงานก็ดำเนินการแล้วเสร็จครับ สังเกตได้จากบริเวณ หัวเสาไฟฟ้านะครับ ก็มีการเปลี่ยนไปนะครับของ รูปแบบการพาดสายนะครับ เสร็จทันเวลาครับก่อนเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เจอฝนด้วยนะครับ ไปเลยครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าจ้า